ถ้าล้มแล้วเลิก เจ็บแล้วเลิก ผมเชื่อว่ามันก็คงไม่มาถึงวันนี้หรอกครับ ดื่มแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากๆ มีเจ้าตลาดอย่าง Amazon Starbucks ที่ยักษ์ใหญ่มหาศาลเลย แต่ทำไมเจ้านี้อยู่ได้ มันดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มีอะไร อันเนี้ยยาก ถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจทั่วไปหรือแม้ธุรกิจที่ผมทำอยู่เนาะ ผมว่าสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งเลยคือ passion นั่นแหละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เป้ ไอเฮิร์บ อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ผมมาเช็คสถานที่ที่จะจัดงานแสดงสินค้าของบริษัทผมเอง คือบริษัท iHerb เนาะซึ่งจะออกแสดงสินค้าเนี่ยเป็นในเชิงของรับผลิต โอ อี เอ็ม ให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้มันเป็นช่วงบ่ายแล้ว ผมมาที่นี่ค่อนข้างบ่อย และมาที่ทุกปีที่มีการจัดงาน ผมอยากจะพาทุกท่านนะเข้ามาชมร้านกาแฟที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้ ชื่อว่าเปอร์เซ็นต์นะที่ทุกคนเรียกกันแต่จริงๆแล้วเขาชื่อ ARABICA ร้านกาแฟเนี้ยเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่น สาขาเนี้ยคือสาขาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มีความน่าสนใจยังไง และเป็นกาแฟแบบไหน จะพาทุกคนเข้าไปดูกันที่นี่ครับ ตามมาเลยครับ อ่ะเราก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาหลายชั้นแล้ว มาถึงร้านกาแฟ ARABICA เปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปสั่งแล้วไปดูข้างในนะครับ ว่าเครื่องทำกาแฟเป็นแบบไหน ถ้าทำไมเขาจะมี success story ได้ถึงร้อยกว่าสาขาทั่วโลกนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ สั่งลาเต้ร้อนไป วันนี้อยากกินแบบที่มันมีร้อนๆ มีนมๆนิดนึง ปกติไม่ค่อยทานแบบนี้ ตอนนี้เราก็ได้กาแฟมาละ ลองชิมก่อนแล้วกันว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติก็เข้มข้นมากๆเลย ดื่มแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากๆ เห็นบอกว่า signature เขาคือ Spanish Latte นะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องมีน้ำตาล แต่อันนี้ผมไม่ชอบใส่น้ำตาลก็จะเป็นลาเต้ปกติ ผมเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมร้านนี้ถึงค่อนข้างดัง แล้วก็มีคนรู้จักและมีคนใช้บริการค่อนข้างเยอะทั่วโลกเลยนะ แอบไปอ่านประวัติเข้ามาเหมือนกัน จุดเริ่มต้นเลย คือคนญี่ปุ่นคนนี้ผมว่า passion เขาเริ่มมาจากการชอบดื่มกาแฟนั่นแหละ เขาก็จะสรรหาแล้วว่ากาแฟแบบไหนดีที่สุด เครื่องทำแบบไหนดี เมล็ดกาแฟแบบไหนดี นี่คือสิ่งที่เขาทำการบ้านมา เลยออกมาเป็นร้านแบบนี้ ผมว่าเม็ดกาแฟเขาน่าจะมีเอกลักษณ์มากเหมือนผมไม่รู้เหมือนกันว่าเม็ดกาแฟเขานำเข้าจากไหนนะ แต่ดื่มแล้วเนี่ยไม่เหมือนจากที่อื่น เครื่องชงกาแฟนี่เห็นชัดเจน ชื่อว่า Slayer เนาะ เป็นเครื่องทำกาแฟเรียกว่าเป็นแบรนด์ top ๆของโลกนั่นแหละ มีมาตรฐานสูงมากๆ และที่สำคัญเครื่องทำกาแฟตัวนี้เขาสั่งทำพิเศษ ดูดีนะมินิมอล ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่มีจุดกลมๆสองอันเนี่ยมันคือกิ่งไม้นะแล้วก็เมล็ดกาแฟ ผมเข้าใจว่าน่าจะจำง่ายของใช้ในร้านต่างๆเนี่ยก็มินิมอลไปทั้งหมดเลย มันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีอะไร อันนี้ยากในการนำเสนอธุรกิจให้คนทั่วไปเข้าใจ มันแตกต่างไม่เหมือนกับแบบแบรนด์ที่เราไปกินโดยทั่วไป นี่คือ positioning ของเขาเลยเรื่องของบาริสต้ากับการออกแบบเมนูของที่นี่นะครับ staff ที่นี่ทุกคนเนี่ยเขาถูกส่งไปเรียนกับนักชงกาแฟระดับโลกเลย ซึ่งมาตรฐานในการทำทุกแก้วเนี่ยจะออกมาเหมือนกันหมดเลย อันนี้เป็นข้อดีของเขามากๆ ปกติแล้วเนาะแก้วกาแฟเราก็ทำจากกระดาษหลอดก็ทำจากกระดาษเหมือนกันใช่ไหมแต่ที่เนี้ยหลอดกาแฟเขาทำจากอ้อย ไม่ใช่แค่รักโลกอย่างเดียวนะ แต่อ้อยเนี่ยทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ยไม่เปลี่ยนชิมดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออมันใช่ตามที่เขาพูดจริงๆ ผมเชื่อว่าถ้าคนเข้ามาลอง ดื่มลองทานแล้วเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนไม่สงสัยเลยว่าทำไมเนี่ยคนถึงเข้ามาใช้บริการร้านแบบนี้อย่างต่อเนื่องเป็นสาขาที่หกในประเทศไทยแล้วก็สาขาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดของโลกปัจจุบันนี้ผมว่าน่าจะมีเกินสองร้อยสาขาละสาขาเนี้ยชาวต่างประเทศเข้ามาออกแบบเป็นการออกแบบแบบผสมผสานเลยนะทั้งข้างนอกข้างในข้างในร้านเขาอาจจะไม่ได้มีพื้นที่เยอะแต่ข้างนอกเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างที่สำคัญก่อนผมมานั่งผมก็เอะใจอยู่ว่าเอ๊ะมันคืออะไรมานั่งให้ลูกนั่งเล่นหรือเปล่าข้างหน้าผมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้ามองจากมุมสูงนะมันคือภาพของเปอร์เซ็นต์นี่แหละอยู่ข้างหน้าผมเลยออกมาตอนเที่ยงนี่นะนั่งข้างนอกเนี่ยจริงๆร้อนนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าการกินกาแฟวันนี้ relax ผ่อนคลายเต็มที่เลยครับจริงๆไม่แปลกใจนะว่าทำไมร้านนี้คนเยอะเพราะว่าเขาออกแบบนี้แบบตั้งใจมากเลยคนมาถ่ายรูปถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยก็มีเจ้าเปอร์เซ็นต์ข้างอยู่ข้างหลังผมนี่แหละเป็นแบบกิมมิคให้เขาได้ช่วยไลค์ช่วยแชร์กันใน Facebook ส่วนตัวของพวกเขาไปซึ่งเป็นการตลาดที่ฟรีมากๆส่วนหนึ่งเลยถึงแม้ว่าที่เนี่ยนะจะเป็นสาขาที่ร้อยกว่าแต่ว่าเจ้าของเนาะมีความตั้งใจในการทำมันก่อให้เกิดผลสำเร็จด้านหลังผมนี่แหละธุรกิจกาแฟการแข่งขันเนี่ยสูงมากมีเจ้าตลาดอย่างไม่ว่าจะเป็น Amazon Starbucks เป็น chain ที่ยักษ์ใหญ่มหาศาลเลยแต่ทำไมเจ้านี้อยู่ได้ถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจทั่วไปหรือแม้ธุรกิจที่ผมทำอยู่เนาะสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งเลยคือ passion นั่นแหละอีกอย่างนึงคือความอดทนเลยผมเชื่อว่าเขาคงผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกันกว่าจะมาเปิดสาขาที่อยู่ต่างประเทศได้เนาะจากญี่ปุ่นถ้าไม่ล้มลุกคลุกคลานมาก่อนถ้าล้มแล้วเลิกเจ็บแล้วเลิกมันก็คงไม่มาถึงวันนี้หรอกครับเช่นเดียวกับคนที่ประสบความสำเร็จความล้มเหลวเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนของเขาทุกคนอยู่แล้วทุกวันที่ก้าวเขาออกจากบ้านเนี่ยล้มเหลวก็มาสวัสดีทุกคนนั่นแหละขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะก้าวผ่านจุดล้มเหลวตรงนั้นไปได้อย่างไรผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้ลองมานั่งเล่นที่นี่ดูดื่มด่ำกาแฟไปแล้วคุณก็เอาแนวคิดกับร้านที่เขาทำอยู่ข้างหลังผมเนี่ยไปปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตหรือการทำธุรกิจของคุณต่อไปได้ในอนาคตถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะอยากให้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับแล้วก็ช่วย subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ